สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้วิชาที่ 1 เรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนถึงเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเองนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 116 นะคะเด็กๆ พอเด็กๆเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะคะ เด็กๆจะเจอกับหน้าที่ 116 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะเด็กๆ การเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เมื่อวัตถุเกิดการสั่นนะคะทำให้เกิดเสียง เสียงส่วนใหญ่ที่เราได้ยินนะคะ จะเคลื่อนที่ผ่านอากาศมาถึงหูเรานั่นเองนะคะ เสียงที่เกิดขึ้นเคลื่อนที่มาถึงหูของเราได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองมาศึกษากรณีตัวอย่างที่คุณครูจะให้เด็กๆได้ดูต่อไปนี้กันนะคะเด็กๆมาดูในรูปภาพของรูปภาพที่1นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นรูปภาพของการเดินทางของเสียงผ่านอากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรูปภาพของวิทยุที่อยู่ตรงกลางบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่นะคะ วิทยุเสียงวิทยุเปิดขึ้นมานะคะ มันก็จะมีเสียงที่ดังขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นไหมคะว่ามันเป็นวงกลมล้อมรอบแบบนี้เต็มไปหมดเลยนั่นก็คือเสียงที่ออกมาจากวิทยุนั่นเองนะคะ ดังนั้นเด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ได้ยินเสียงวิทยุไหมคะเก่งมากค่ะ ได้ยินแน่นอนนะคะ มาดูกิจกรรมที่ 6.2 นะคะ หน้าที่ 117 นะคะเด็กๆกิจกรรมที่ 6.2 นะคะ เสียงเคลื่อนที่อย่างไรเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์นี้นะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นกลุ่มนะคะ แต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิด ที่เราประสบพบเจออยู่ตอนนี้นะคะ เราจึงไม่สามารถทำกิจกรรมแบบเป็นกลุ่มได้เนาะเดี๋ยว Kruae จะบอกเป็นการทำกิจกรรมกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแผ่นตารางทั้งหมด 16 ช่องนะคะ เด็กๆไม่ต้องเตรียมนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างจากคุณครูนะคะ แล้วก็มีดินสอหนึ่งแท่ง เรามาดูตอนที่ 1 นะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆสามารถทำได้กับผู้ปกครองนะคะ ตอนที่ 1 เพื่อนที่นั่งอยู่หน้าห้องปรบมือหนึ่งครั้ง เด็กๆอาจจะเอาน้องหรือพี่หรือว่าพ่อแม่ก็ได้นะคะ แล้วลองให้ผู้ปกครองปรบมือหนึ่งครั้งตรงหน้าห้องดู แล้วลองฟังเสียงดูนะคะ ต่อไป 2 เพื่อนที่นั่งอยู่กลางห้องปรบมือหนึ่งครั้ง สังเกตแล้วก็บันทึกผล ต่อไป 3 เพื่อนที่นั่งอยู่หลังห้อง ปรบมือหนึ่งครั้ง สังเกตแล้วก็บันทึกเสียงที่ได้ยินบันทึกผลที่เสียงที่ได้ยินนั่นเองนะคะ ก็คือมีปรบมือหน้าห้อง กลางห้อง แล้วก็หลังห้องนะคะ ตอนนี้เรามาดูบันทึกการทำกิจกรรมนะคะ จากที่เด็กๆลองทำกิจกรรมกับผู้ปกครองแล้ว เด็กๆปรบมือบริเวณหน้าห้อง เด็กๆได้ยินเสียงปรบมือไหมคะ ได้ยินนะคะ ต่อไปข้อ 2 ปรบมือบริเวณกลางห้อง เด็กๆได้ยินไหมคะ ได้ยินเหมือนกันนะคะ และปรบมือบริเวณหลังห้อง เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ ก็ได้ยินเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นจะสรุปได้ว่า เมื่อปรบมือในตำแหน่งต่างๆของห้องนะคะ ไม่ว่าจะจุดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าห้องกลางห้อง หรือว่าหลังห้องนะคะ เสียงเนี่ยจะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียง ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตอนที่มีคนปรบมือนั่นเองนะคะ เสียงก็จะผ่านจากอากาศนะคะ ไปยังหูเรานะคะ สามารถไปได้ทุกทิศทางเลยนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงต่างๆที่มาจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะเด็กๆ ไปนะคะ เป็นตอนที่ 2 เป็นการเล่นบิงโกนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถเล่นได้เนาะ เพราะว่าเราต้องใช้คนจำนวนเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันตอนเปิดเทอมนะคะ เด็กๆ อันนี้คุณครูก็จะขอติดอันนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่เรามาดูหน้าถัดไปหน้าที่ 120 เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดการเคลื่อนที่ของเสียงกันนะคะ การเคลื่อนที่ของเสียงแบบฝึกหัดข้อที่ 1 นะคะ เขาให้นักเรียนสังเกตภาพแล้ววาดทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงพร้อมทั้งตอบคำถามนะคะอ่ะอันนี้เด็กๆมาดูรูปภาพนะคะ เป็นเด็กกำลังตีกลองอยู่ แล้วก็มีเด็กๆที่อยู่รอบๆเนี่ยกำลังออกกำลังออกเอ็กซ์ไซส์ในการโยกแขนโยกขานะคะ นักเรียนคิดว่าใครได้ยินเสียงกลองบ้าง เด็กๆคิดว่าใครบ้างคะ เด็กๆวงมาให้คุณครูได้ไหมคะ เด็กๆคิดว่าตัว A เนี่ยได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงที่เพื่อนเคาะไหมคะ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบมาให้ครูนะคะ แล้วก็ที่เหลือได้ยินไหมเอ่ย เด็กๆลองวงมาให้คุณครูนะคะ ต่อไปมาดูหน้าถัดไปนะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นแหล่งกำเนิดเสียงไปยังผู้รับเสียง อย่างอันนี้นะคะ เด็กๆเรียนมาแล้วนะคะ คนตีระฆัง ให้เด็กๆโยงเส้นจากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังผู้รับฟังเสียงนะคะ อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียงบ้าง เด็กกำลังตีระฆังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการตีระฆัง ก็ใครเป็นคนทำให้เกิดแหล่งกำเนิดเสียงคะ นั่นก็คือคนนั่นเอง อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียง ก็คือระฆังนั่นเองนะคะ เด็กๆก็โยงระฆังไปหาคนที่ได้ยินเสียงนั่นเองนะคะ โยงไปเลยค่ะคุณแม่ได้ยินไหมคะ โยงไปหาระฆัง น้อง แล้วก็ตัวเองแบบนี้นะคะ เด็กๆจะใช้สีก็ได้นะคะในการโยงเส้นนะคะ ต่อไปตำรวจจราจรเป่านกหวีด อันนี้ให้เด็กๆทำเองเลยนะคะ อันนี้จะมีแหล่งกำเนิดเสียงหนึ่งคน แล้วใครได้ยินบ้าง เด็กๆลองมองสิคะ มีคุณครูใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ นี่ มีรถใช่ไหมคะ โยงไปเลยนะคะเด็กๆ ต่อไป รูปสุดท้ายนะคะ คนเจาะถนนที่ชุมชน เด็กๆลองมองและสังเกตดีๆนะคะ อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียง เครื่องเจาะใช่ไหมคะ แล้วใครเป็นคนได้ยินเสียง คนเจาะแล้วก็มีใครอีกเนี่ยอยู่ข้างหลังลองมองดีๆนะคะ เด็กๆพอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วถ่ายรูปหน้านี้แบบนี้ส่งมาให้คุณครูในกลุ่มได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะใส่ในอัลบั้มของตนเองนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการตรวจของคุณครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันนะคะ ในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และก็ดาวนั่นเองนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ Kruae ก็มีสอนในวิชาวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ